ผมเปลี่ยนจากอยู่ตรงโซนห้องเก่าของตนเองครับผมแล้วก็ทำห้องใหม่แล้วก็สัญญากับน้องใน TikTok ว่าเดี๋ยวทำห้องเสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูตั้งแต่วันที่สัญญาจนถึงวันนี้ก็ประมาณสองเดือนครึ่งแล้วครับแต่ไม่เป็นไรครับผมลูกผู้ชายสัญญาสิบปีไม่สายวันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูห้องที่ทำใหม่นะครับผมนี่และนี่ก็คือห้องที่ทำใหม่นะครับผมห้องบังที่ทำใหม่นะครับผมไอ้ตรงเนี้ยคือด้านหลังก็จะเป็นไม้นะบังก็จะเอาพวกตัวอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะอ่าวอลเปเปอร์เออผนังสามมิติอะไรของเขานั่นน่ะเออเอามาแปะนี่ให้มันสวยอย่างงี้แล้วก็มีติดแอร์มีผ้าม่านอ่ามีทีวีอยู่ตรงนี้ที่วางตัวทีวีไอ้ตรงนี้ด้านล่างมันก็เป็นไม้ก็เลยซื้อตัวกระเบื้องยางมาติดแล้วตรงนี้ก็จะเป็นตัวลูกรักนะครับผมลูกรักอันนี้อันนี้ว่าจะเอาออกแล้วแต่ไม่รู้จะไปทิ้งไหนดีอันนี้เลื่อนลงมาก็จะมีเป็นตัวจอยของ Nintendo แล้วก็ Nintendo Switch อันนี้ก็ประมาณสองเดือนกว่าแล้วไม่เคยจับเลยไม่เคยได้เล่นเลยอันนี้ก็จะเป็นตัวจอย พี ห้า อันนั้นก็จอย พี สี่ จอยอันเนี้ยจอยปลอมนะของปลอมซื้อมาตกแต่งเฉยๆใช้ได้แหละแต่ว่าเป็นของจีนอ่าแล้วก็เลื่อนลงมาอันนี้ก็จะเป็นตัวเกม อันนี้ก็จะเป็นตัว พี เอส ห้า พี เอส ห้า ก็เล่นบ้างไม่เล่นบ้างนี่แล้วก็มีอันนี้ อ่าตรงนี้เราก็สามารถเปิดไฟได้ด้วยนี่มันก็จะสวยแบบนี้เลยนี่นี่เป็นตัว Buzz Lightyear เป็นเคส iPad อันนี้ก็เป็นตัวกระจุกกระจิกอ่ะเออกระจุกกระจิกมีพัดลมเอาไว้เป่าหัวสองตู้นี้ก็คือจะเป็นตู้เสื้อผ้าอันนี้ก็จะเป็นตู้โชว์ของของที่บางสะสมก็จะเป็นพวก iPhone นะก็มาตั้งแบบนี้นี่เอามาตั้งรวมๆกันไว้นี่ก็เป็นพวก iPod iPhone ทุกเครื่องก็คือใช้ได้จะมีบางเครื่องที่เป็นเป็นแบบอันเนี้ยใช้ได้อันเนี้ยใช้ไม่ได้อันนี้เป็นตัวม็อกเฉยๆตัวม็อกตัวม็อกเป็นกรอบเฉยๆอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็น iPhone ห้า ตรงนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งครับผมเอาไว้วางของนี่ก็เป็นพวก iPod อ่า iPhone iPod iPad อะไรเงี้ยแล้วตรงนี้ก็จะเป็นตัวชาร์จ Apple Watch ครับผมแล้วก็จะมีไอน้ำอยู่นี่แล้วก็จะมีที่ชาร์จแบตที่นอนก็คือจะนอนอ่านี่นี่นี่หมอนหมอนหมอนอันนี้นะซื้อมาให้ลีนาโดยเฉพาะราคาแบบเกือบ สามพัน บาทอะประมาณ สองพันห้าร้อย เดี๋ยวเดี๋ยว เขาอุตส่าห์ลดราคาให้เราทำรีวิวให้เขาเลยไหม
อ่าได้
เออเนาะเดี๋ยวแนะนำห้องเสร็จนะครับจะไปบอกว่าไอเนี่ยมีดีอย่างไรบอกเลยว่ามันเป็นหมอนสุขภาพที่ดีสุดๆใครที่แบบว่ามีคุณตาคุณยายมีคนแก่เนี่ยหรือว่าคนที่นอนยากแบบลีนาเหมาะเลยอันเนี้ยเหมาะเดี๋ยวมารีวิวให้ดูแต่เดี๋ยวให้ดูทั้งหมดก่อนนี่อันนี้ก็จะเป็นที่นอนเวลาบังนอนนะครับผมแล้วด้านบนก็จะเป็นกล่องเก็บของนะครับผมแล้วก็จะมีตัวหลอดไฟหลอดไฟนี่คือจะใช้คำสั่งเสียงนะครับสวัสดีเลเซอร์
เลเซอร์สวัสดีค่ะ
ปิดไฟ
ปิดไฟค่ะนายท่าน
เปิดไฟ
เปิดไฟค่ะนายท่าน
แสงนวล
แสงนวลค่ะนายท่าน
ปาร์ตี้
ปาร์ตี้
เริ่มปาร์ตี้ค่ะนายท่าน
สว่างมาก
โอเคนายท่าน สว่างจ้า
แสงขาว
แสงขาว
แสงขาวค่ะนายท่าน
ชมดาว
โอเคค่ะนายท่าน ไฟสลัวเหมาะดูดาวเจ้าค่ะ
ปิดเสียง
โอเคนายท่าน เราจะเงียบที่สุด
เปิดเสียง
โอเเคนายท่าน เปิดเสียง
ฝันดี
เริ่มปาร์ตี้ค่ะนายท่าน
เฮ้ย บอกว่าฝันดี ฝันดี ฝันดี สวัสดีเลเซอร์ เลเซอร์ทำขายหน้าเลยนะทั้งหมดโดยรวมของห้องบังก็มีประมาณเท่านี้ครับผมนี่มันก็จะมีประมาณนี้อ้อลืมลืมนี่แล้วก็ไอเนี่ยถ้าข้างนอกกดกิ่งอ่ะดีน่ากดกิ่ง เออเออเหมือนเซเว่นเลย <laughs> เวลาที่แบบว่าน้องหรือว่าป้ามาเนี่ยเออจะแบบถามว่ากินอะไรไหมอะไรเงี้ยเขาก็จะมากดกิ่งเรียกไว้จะได้ไม่ต้องเคาะประตูอ่ะโอเคเดี๋ยวต่อไปนะบังจะพาไปดูรีวิวของไอ้ตัวนี้บอกเลยว่ามันคือหมอนสุขภาพที่ไม่เสียดายเงินอ่ะไม่เสียดายเงินที่ซื้อมาโคตรดีตัวหมอนสุขภาพที่บังซื้อมาครับผมก็จะเป็นตัวของแบรนด์ Hanky House นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวรุ่นโมชิบังซื้อมาเพราะว่าบังไปเจอที่เขายิง ad มาเว้ยว่ามันเป็นหมอนที่เราสามารถวางไข่ได้แล้วก็เอาหัวนอนไปเลยแต่ว่าตัวไข่อ่ะก็คือไม่แตกแสดงว่ามันจะต้องแบบมีความยืดหยุ่นมากก็เลยซื้อมาเดี๋ยวจะพาไปดูตัวจริงด้านในไอตัวหมอนเนี่ยเขาก็จะแถมตัวปลอกหมอนแบบนี้มาให้เราด้วยตัวกลิ่นของหมอนนะครับกลิ่นของหมอนเนี่ยมันมันรู้สึกเหมือนกลิ่นของรถเมล์ป้ายแดงอะประมาณนั้นเลยกลิ่นเหมือนรถเมล์ป้ายแดงอะแล้วคือถ้าเราเอาหัวเนี่ยมันเหมือนแบบเป็นสปริงเลยเว้ยตัวด้านสองด้านเนี่ยมันจะไม่เท่ากันด้วยนะตรงนี้มันก็จะเตี้ยกว่าแล้วก็จะสูงขึ้นมาแบบนี้เดี๋ยวจะเปิดด้านในให้ดูด้านในของมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมนี่จะเป็นตัวอย่างนี้เลย
อ๋อเอ้ยพ่อเพิ่งเห็นนะเนี่ย นอนตั้งนานเพิ่งเห็น
มันคือหมอนที่เรานั้นสามารถนอนได้ทั้งสองข้างเว้ยตัวหมอนเนี่ยมันจะมีแบบสองด้านนะเว้ยด้านนี้มันคือจะเป็นแบบแนว slope อะเอาไว้ให้รับช่วงคอแล้วก็ตรงนี้ก็คือเหมือนนอนลาบแผ่ไปอย่างเงี้ยแล้วก็ไอตอนที่บังซื้อมานะที่เขารีวิวให้ดูอ่ะก็คือถ้าเราเอาไข่วางไว้แบบเนี้ยเราก็คือสามารถนอนได้แบบนี้เลยแล้วก็เผื่อใครแบบว่าซื้อไปให้ตายายปู่ย่าพ่อแม่ที่แบบว่ามีความเป็นผู้สูงอายุนะกลัวจะใช้ไม่เป็นก็ไม่ต้องกลัวเขาก็จะมีคู่มือแบบนี้มาให้นี่มันก็จะบอกรายละเอียดไว้หมดเลยว่าอะไรเป็นยังไงบ้างเนี่ยวิธีใช้ใช้ยังไงซักบอกหมอนชั้นนอกก่อนอ้าว เราใช้มาเป็นอาทิตย์แล้วยังไม่ได้ซักเลย <laughs> อ๋อมันต้องซักก่อนนี่หว่าแล้วเมื่อกี้นะลีนาบอกว่าไอตอนที่บางเอาหัวนอนๆเนี่ยเหมือนไม่เต็มที่เหมือนขี้โกงเดี๋ยวให้ดูว่ามันไม่แตกจริงๆไข่นี่นะครับลีนาสบประมาทไว้เมื่อกี้บอกว่าโอ้โหเมื่อกี้เหมือนนอนไม่จริงไม่ได้ทิ้งตัวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูนี่เห็นไหม
เป๊ะ
ไม่แตกเลย
ไม่แตกเลยเหรอจริงอ่ะ
นี่คือหูอยู่ข้างในเลยเนี่ยนี่ ไม่แตกเลยนี่เห็นป่ะนี่เดี๋ยวเอาเอาหูทัดตรงนี้เลยเนี่ยเอาหูอยู่นี้เลยหนึ่งสอง เห็นไหม ไม่แตกเลยนี่เห็นไหมปึ๊บอ่ะน่อ่ะไม่แตกเลยเห็นป่ะอ่า
เฮ้ย
แล้วก็มันยืดหยุ่นมากนี่เด้งปึ๋งๆเลย
เอ้ยมันงเว้ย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 
<laughs> ไม่ต้องตกใจเดี๋ยวตัวก็เป็นคนเช็ดอยู่ดีเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเด้งมากนี่มันเด้งตึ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 งได้อย่างนี้เลย แล้วก็นอนก็ปึ๊บ อ่า เห็นไหม หลับสบายตายเต็มตื่น อืม
เราสบายตายเต็มตื่นไง
<laughs> นี่มันก็อย่างนี้ อ่า เราจะนอนแบบนี้ก็ได้ หรือว่าใครอยากจะได้แบบว่าลองคอขึ้นมาหน่อยๆแล้วก็อย่างนี้เลย มันนิ่มมาก
อันนี้รองรับคอ
ใช่
นี่แบบสรีระทรงคลื่นเพื่อรองรับคอเปิดหลอดลมเอ่อหายใจได้ดีหายใจได้สะดวกตอนนอน
เออ เขาเห็นตัวเวลานอนตัวชอบนอนท่าคนตายอ่ะนอนเนี้ย
ใช่ มันรู้สึกว่าผ่อนคลาย แล้วชอบตรงเนี้ย คือมันเป็นความรองคอเว้ย มันจะแบบไม่ปวดบ่า มันจะ
แต่เวลาแต่เวลาเขานอนอ่ะเขาชอบนอนแบบนี้มากกว่า
support อ่ะ
ลีนาชอบใช้ด้านนี้แต่ของบังอ่ะเวลาเอาหมอนมานอนอ่ะบังจะชอบใช้อย่างเงี้ยแล้วก็นอนอย่างเงี้ย
<laughs>
สบายจัด มันให้ความรู้สึกเหมือนแบบเราอยู่ในลังโฟมที่เขาตัดมาให้เราเวลาที่เขาแพ็คพัสดุอ่ะ เนาะ
อืม
สบายจัดเลย
ไหนใส่ปลอกหมอน ใส่ปลอกหมอนนอนดีๆดิเรียบร้อย
นี่ นี่เรียบร้อย อันนี้ก็คือเราใส่ปลอกหมอนเรียบร้อยแล้วนี่ มันก็จะดูดีมีชาติตระกูลขึ้นเยอะเลยนะ
ที่สำคัญมันลดกลิ่นอับ แล้วก็ลดอ่าแบคทีเรียด้วย
ก็ถ้าใครสนใจนะครับผมเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการแปะลิงก์สั่งซื้อไว้ให้บนโพสต์แล้วก็ใต้คอมเมนต์เหมาะกับผู้สูงอายุเหมาะกับคนที่มีปัญหาการนอนเนี่ย confirm เลยว่าเหมาะมาก ตอนแรกไม่ได้จะรีวิวให้เขาแบบเต็มๆหรอกนะ แต่เห็นแก่ส่วนลดที่เขาอุตส่าห์ให้มาก็เดี๋ยวรีวิวให้เขาแล้วก็แปะช่องทางการสั่งซื้อให้เขานิดหน่อย ตอนนี้เขาก็ยังลดราคาอยู่นะครับผมจาก สามพัน กว่าบาทเนี่ยเหลือประมาณ สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย ประมาณนี้ เดี๋ยวแปะไว้ให้ด้านบนโพสต์แล้วก็ใต้คอมเมนต์วันนี้ผมกับลีนา นี่กับบังก็ขอตัวลาก่อนนะครับหนึ่ง สอง สาม
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมครับผม บ๊ายบาย